เสือและกินนารีทั้งหมดทำความเคารพ ลูกเสือและเนตรนารีทั้งหมดทำความเคารพ
หลังจากชั่วโมงที่แล้ว เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ สารอาหาร ทั้งหมด5ประเภทสารอาหาร5หมู่รวมกับน้ำเป็นชนิดที่หนึ่ง เดี๋ยวชั่วโมงนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ครับ ระบบย่อยอาหารนะครับวันนี้เราจะเรียนอยู่3หัวข้อนะครับ ประเด็นแรกที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือคำถามชวนคิด2คือกิจกรรมสร้างแบบจำลองนะครับแล้วก็ การสรุปความรู้ในท้ายชั่วโมงนะครับ เรามาดูคำถามแรกกันก่อนนะครับคำถามแรกมีอยู่ว่าสตรอเบอรี่มีสารอาหารประเภทใดบ้าง นักเรียนคิดว่าสตรอเบอรี่เนี่ยที่เป็นผลไม้เนี่ยมีสารอาหารประเภทใดบ้าง วิตามินสตรอเบอรี่น่าจะมีวิตามินอะไรครับ วิตามินซีทำไมถึงรู้อ่ะ เพราะว่าสตรอเบอรี่มีรสเปรี้ยว เขาบอกว่าผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเนี่ยจะมีวิตามินซีสูงนั่นเองครับ เพราะเหตุใด เราจึงต้องรับประทานอาหารทำไมเราต้องกินสตรอเบอรี่ทำไมเราต้องกินข้าวทำไมเราต้องทานอาหาร
ต้องการพลังงานสูง
เพราะในอาหารมี พลังงานอยู่ใช่ไหมครับ โดยปกติแล้ว ไขมันจะมีพลังงานอยู่9กิโลแคลอรี่ต่อ1กรัม คาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนจะมีพลังงานอยู่4กิโลแคลอรี่ต่อกรัมครับ ส่วนวิตามินและเกลือแร่ให้พลังงานน้อยมากนะครับ เราจะนำสารอาหาร ในอาหารที่รับประทานแล้วไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เรามีอาหาร แล้วเรารับประทานเข้าไปใช่ไหม เราจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร นั่งเหมือนเดิมลูก นักเรียนคิดว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ย สมมติเรากินข้าวเข้าไปเนี่ย มันจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เรารู้แล้วว่าในอาหารมีอะไร มีพลังงาน แต่การที่จะดูดซึมเอาพลังงานเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์ได้ จากข้าวเป็นเม็ดๆเราจะต้องนำไปผ่านกระบวนการอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนใช่ไหม ซึ่งกระบวนการนั้นเนี่ยเรากำลังจะเรียนในวันนี้เราเรียกมันว่าการย่อยอาหารนั่นเองครับ เห็นไหมครับการเคี้ยวอาหาร เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารหรือไม่อย่างไร นักเรียนคิดว่าการเคี้ยวอาหารของนักเรียนเนี่ยเราเคี้ยวอาหารด้วยอะไรครับ ฟันเกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารหรือไม่ เกี่ยวตอนนี้คุณครูไม่ได้ถามหา สิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิดนะเรากำลังสอบถามความคิดเห็นจากนักเรียนหลายคนบอกว่าเกี่ยวบางคนบอกยังไม่มั่นใจ เดี๋ยวเราเรียนวันนี้แล้วเราจะรู้นะครับ ระบบย่อยอาหารล่ะมีความสำคัญต่อร่างกายอย่างไร นักเรียนว่าระบบย่อยอาหารเนี่ยมันสำคัญต่อร่างกายอย่างไร เหมือนที่คุณครูอธิบายไปเบื้องต้นแล้วว่าการที่เราจะนำพลังงานที่อยู่ในอาหารไปใช้ได้ มันจะต้องผ่านกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งก่อนใช่ไหม เราไม่สามารถที่จะ ดูดซึมพลังงานจากข้าวเป็นเม็ดๆได้เลยเพราะมันมีขนาดเป็นไงครับ มีขนาดใหญ่เกินไป ไม่สามารถดูดซึมพลังงานในข้าวได้ง่ายเพราะนั้นเราจึงต้องย่อยมันก่อนนะครับ เรามาดูคำที่นักเรียนควรจะรู้จัก ในเรื่องระบบย่อยอาหารครับ คำแรก การย่อยอาหารภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรครับ digestion นะครับ digestion หรือ digestion นะครับแล้วแต่หนังสือแต่ละเล่มจะออกเสียงนะครับแปลว่าการย่อยอาหารคำที่สองปากเรารู้อยู่แล้วครับอะไร เมา ลำไส้ล่ะ intestine กระเพาะอาหารล่ะ stomach หรือ stomach แล้วแต่หนังสือแต่ละเล่มจะออกเสียงนะครับ คำเหล่านี้เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารครับ เราคิดว่า ระบบย่อยอาหารของเราประกอบไปด้วยอวัยวะใดบ้าง
กระเพาะอาหารครับครู
กระเพาะ
ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่
ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ อะไรนะ หลอดอาหาร
ปาก
ปาก
กาบ
ขากรรไกรใช่ไหม ออกน้ำลายโอ้บางคนรู้จักอวัยวะหลายอวัยวะในระบบย่อยอาหาร แล้วอวัยวะเหล่านั้นมีหน้าที่อะไรเดี๋ยวคุณครูจะให้ทำกิจกรรมครับ ตอนนี้นักเรียนแต่ละกลุ่มมีสมาชิกอยู่แล้วนะครับ คุณครูขอนักเรียนอาสาแต่ละกลุ่ม ไป ศึกษาความรู้เรื่องปากแต่ละกลุ่มทั้ง4กลุ่มนี้ไหนใครจะศึกษาเรื่องปากบ้างยกมือชี้กลุ่มละ1คน กลุ่มนั้นแคมกลุ่มนี้อ้ำกลุ่มนั้นใครที่ศึกษาเรื่องปากกลุ่มนี้แก้มบุ๋ม กลุ่มนั้นใครใครก็ได้ลูกใครก็ได้ กลุ่มนั้นพิต้านะ ไม่เป็นไร คนที่สองเรื่องหลอดอาหารใครจะไปเรื่องหลอดอาหาร อ้าวดา กลุ่มนี้ล่ะ กลุ่มนี้ปากคนเดียวกันกับปากก็ได้เพราะเป็นอวัยวะต่อกันโอเค กลุ่มที่สามตับและตับอ่อน กลุ่มนั้นล่ะใครเรื่องตับโอเค กลุ่มที่คนที่สี่กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารกลุ่มนี้ใครกระเพาะอาหาร โอเค กลุ่มที่ห้าลำไส้เล็ก กลุ่มนั้นล่ะใครลำไส้เล็ก เอาก็ยกสิครับ กลุ่มนี้ใครซ้ำได้คนที่เคยยกแล้วยกได้ เอาลำไส้เล็กใคร แล้วลำไส้ใหญ่ล่ะ โอเค คนสุดท้ายทวารหนัก ครบแล้วนะต่อไปคุณครูจะให้ทำอะไรครับ ฟังนะครับกิจกรรมของเราก็คือ คุณครูจะให้นั่งเป็นกลุ่มตามที่เราแบ่งกันเมื่อกี้ครับแล้วก็ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยไปศึกษาอวัยวะที่ตนเองได้รับมอบหมายเช่นกลุ่มปากก็จะมีตัวแทนจากทั้ง4กลุ่มใช่ไหมครับไปร่วมกันศึกษาเรื่องปากกลุ่มตับอ่อนและตับก็จะแยกไปศึกษาเรื่องตับอ่อนและตับ กลุ่มกระเพาะอาหารก็จะแยกกันไปศึกษาเรื่องกระเพาะอาหาร จากนั้นล่ะทำอะไร ดูหัวข้อด้านบน ลักษณะของอวัยวะ และตำแหน่งนี่ที่ครูต้องการ 2 หน้าที่ ของอวัยวะในระบบย่อยอาหารอวัยวะที่เธอไปศึกษา มีหน้าที่อะไรบ้าง ยืนทำไม ความสำคัญของอวัยวะ ชนิดนั้นในระบบย่อยอาหารเป็นอย่างไรนี่คือสามหัวข้อที่นักเรียนต้องไปศึกษา จากนั้น พอศึกษาเสร็จแล้วให้นักเรียนกลับกลุ่มเดิม เพื่ออะไร เพื่อเอาความรู้ที่ตัวเองไปศึกษามาเอาไปแชร์กับเพื่อนในกลุ่มเพราะนั้นแต่ละกลุ่มก็จะมีคนที่ศึกษาเรื่องปากมา ศึกษาเรื่องกระเพาะมา เรื่องตับมา จากนั้นเราก็เอามา เขียนลงไปในกระดาษแข็งที่คุณครูเตรียมไว้ให้ครับปากกาเคมีสีอยู่ตรงนี้นะครับตกแต่งได้นะครับตามความชอบตามความเหมาะสมนะครับเดี๋ยวต่อไปจะให้แบ่งกลุ่มเพื่อที่จะไปศึกษานะครับ หลังจากที่นักเรียนเนี่ย แยกย้ายกันไปเข้ากลุ่มผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับเมื่อสักครู่ ตอนนี้เราถึงขั้นตอนการสรุปความรู้แล้วนะครับการสรุปความรู้ของเราในชั่วโมงนี้เราจะทำโดยการเขียนลงไปในกระดาษแข็งที่คุณครูแจกให้ จากนั้นนำภาพอวัยวะที่คุณครูกำลังจะแจกให้เนี่ย เอาไปตัด แล้วก็ติดลงบนกระดาษแข็ง โดยเรียงลำดับให้เป็นระบบทางเดินอาหารนะ ให้เป็นทางเดินอาหารนะ ส่วนเรียงยังไงเดี๋ยวเราจะดูกันว่าแต่ละกลุ่มจะเรียงถูกไหมมีอวัยวะหลายอวัยวะเลยใช่ไหมในนี้เอาไปติดจากนั้นตกแต่งให้สวยงาม นอกจากนั้นเขียนอะไรลงไปเขียนหนึ่งลักษณะของอวัยวะว่าอวัยวะนี้มีลักษณะยังไงตำแหน่งอยู่ตรงไหนมีหน้าที่อะไรในระบบย่อยอาหารแล้วก็มีความสำคัญอย่างไร อย่าลืมเขียนชื่อสมาชิกกลุ่มตกแต่งให้สวยงาม เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเราจะเอาแผ่นนี้มานำเสนอที่หน้าชั้นเรียนนะครับเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยไปศึกษามาแล้วได้ผลการศึกษาว่าอย่างไรนะครับโอเคไหม โอเคแล้วตัวแทนกลุ่มแต่ละกลุ่มมารับแผ่นอันนี้ไป โอเคเอาลงมือทำได้ ใครขาดเหลือ อุปกรณ์อะไร ให้มาขอกับคุณครู สีได้ยางมาเอาเลย หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้แยกย้ายกัน ไปทำกิจกรรมสรุปความรู้ตามกลุ่มแล้วนะครับเราได้จัดเรียงระบบทางเดินอาหารใช่ไหมครับเอารูปปากเอารูปหลอดอาหารเอารูปกระเพาะเอารูปลำไส้ไปติดและก็เขียนหน้าที่อวัยวะซึ่งเราจะนำเสนอในชั่วโมงถัดไป เพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนนะครับว่า ระบบย่อยอาหารของเราเนี่ย ประกอบไปด้วยทางเดินอาหารอะไรบ้างเริ่มต้นที่ ด่านแรกเลยเวลาเราย่อยอาหารคือ ปากเนี่ยย่อยอาหารสองแบบแบบแรกคือย่อยเชิงกล ย่อยเชิงกลคือการย่อยโดยใช้กระบวนการ ทางร่างกายย่อย คืออะไรครับในปาก ฟันถูกต้องครับการเคี้ยวอาหารนั่นแหละคือการย่อยเชิงกล อย่างที่สองคือการย่อยเชิงเคมี ใต้ขากรรไกรจะมีต่อมอยู่หนึ่งต่อมเรียกว่าต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลายผลิตน้ำย่อยชื่ออะไมเลส อะไมเลสตัวนี้ทำหน้าที่หลั่งออกมาในปากเพื่อย่อยอาหารหมู่แรกคือ คาร์โบไฮเดรตแป้งน้ำตาลจะถูกย่อยที่ปากนะครับ เพราะฉะนั้นในปากมีการย่อยสองแบบนะเชิงกลกับเชิงเคมี โดยน้ำย่อยอะไมเลสต่อมาหลอดอาหารใช่ไหมครับหลอดอาหารไม่มีการย่อยแต่ใช้การบีบตัว เพื่อขย้อนอาหารให้มีขนาดเล็กลง จากนั้นไปสู่ตรงกลางคืออะไรครับ กระเพาะอาหารใช่ไหมครับกระเพาะอาหารมีการย่อยเชิงเคมี ด้วยน้ำย่อยสองชนิดคือเปปซินกับเรนนิน เปปซินย่อยเนื้อเห็นไหมครับ เรนนินย่อยนม ย่อยเฉพาะโปรตีนในกระเพาะอาหารนะครับ แป้งน้ำตาลย่อยที่ปากเห็นไหมครับกระเพาะอาหารย่อยโปรตีนเห็นไหมครับ ต่อจากกระเพาะอาหารคือลำไส้เล็กนี่ครับลำไส้เล็กเป็นลำไส้ที่ยาวที่สุด ลำไส้เล็กย่อยอะไรหลักๆเลยย่อยไขมัน แต่ฟังดีนะคำว่าหลักๆคือย่อยไขมันน้ำย่อยไขมันมาจากไหนมาจากตับและตับอ่อน เราเรียกว่าน้ำดีน้ำดีถ้าอยู่ในสัตว์ก็เรียกดีสัตว์ที่มีลักษณะสีเขียวๆรสชาติขมนั่นแหละนะครับในมนุษย์ก็มีนะครับใช้ย่อยไขมันทำให้ไขมันแตกตัวเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่มีตับ หรือ ตับสูญเสียสภาพการทำงานก็ทำให้ไม่สามารถย่อยไขมันได้ นอกจากย่อยไขมันแล้วลำไส้อ่อนยังย่อยอะไรอีก ย่อยโปรตีนด้วยย่อยคาร์โบไฮเดรตด้วย อาหารเกือบทุกหมู่ย่อยที่ลำไส้อ่อนนะครับ นอกจากย่อยแล้วยังดูดซึมทุกหมู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลำไส้อ่อนเป็นอวัยวะที่สำคัญ มากในระบบย่อยอาหารและในระบบทางเดินอาหาร หลังจากการย่อยและการดูดซึมแล้วอาหารจะเดินทางไปที่ลำไส้ใหญ่ พอมาถึงลำไส้ใหญ่นักเรียนจะเห็นว่าสีลำไส้ใหญ่นี่ไม่ได้เป็นสีขาวแล้วเป็นสีอะไรครับ สีดำสีเข้มแล้วเพราะในนี้คือกากอาหารเป็นส่วนใหญ่คืออาหารที่ผ่านการดูดซึมสารอาหารไปแล้วผ่านการย่อยแล้วก็ดูดซึมโดยลำไส้อ่อนไปหมดแล้ว สิ่งที่เหลืออยู่คือกากอาหารและน้ำเท่านั้น ลำไส้ใหญ่จึงไม่ได้ดูดซึมสารอาหารไม่ได้ย่อยอาหารนะครับแต่ลำไส้ใหญ่ดูดอะไรครับดูดน้ำกลับคืนให้ร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นกากอาหารที่ออกมาต่อจากลำไส้ใหญ่ผ่านทางทวารหนัก จึงมีน้ำค่อนข้างน้อยมีลักษณะเป็นก้อน นะครับ เพราะนั้นเราเห็นทำไมเราถึงถ่ายเป็นก้อนเพราะว่าลำไส้ใหญ่ดูดซึมอะไรครับ ดูดซึมน้ำจากกากอาหาร อันนี้คือทางเดินอาหารในชั่วโมงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันในชั่วโมงหน้าชั่วโมงหน้าคุณครูจะให้นักเรียนนำเสนอผลงานในแต่ละชิ้นแต่ละกลุ่มที่เราทำนะครับแต่ละกลุ่มจะมาอธิบายว่าไปศึกษามาแล้วทางเดินอาหารประกอบด้วยอวัยวะใดบ้างแล้วอวัยวะใดบ้างที่คิดว่าสำคัญที่สุดในระบบย่อยอาหารแต่ละกลุ่มเตรียมคำตอบมาด้วยนะครับสำหรับภาคนี้พอแค่นี้หัวหน้าบอก
โต